มาปลูกข้าวโพดเด้อพี่น้องมื้อนี้
บ่ได้ออกแดดจักเทื่อ เมื่อย
ยกร่องแบบร่องมันครับผม แล้วก็ปลูกข้าวโพดใส่หม่องต่ำๆ หยอดลงหยอดลง แล้วก็ใส่เท้าเคลียร์ลงเคลียร์ลง แบบนี้ครับผม พู้น มีพี่มีน้องมาซอยกัน ย่าซอยก็มา ผู้เฒ่าเหยาเหยายวนยำ จนหัวขมำตกคันแทนา
บ่ได้ออกกล้องหลายมื้อแล้วพุ่นว่า
เฒ่าแล้วก็บ่อยู่บ่เซา เอายากนำลูกนำเต้าคือเก่าเนาะ ย่าซอย
บ่ซอยก็จังใดก็บ่ซอยอยู่คือเก่า
ว่า
อันนี้ก็แม่ ขี้บ่ออกเหี่ยวบ่ออกก็แม่
เอา ก็ไคแน่แต่แม่คือเก่าหั่นล่ะ
คือเก่าอยู่นี่ เฮ็ดจังใด อันแม่เมียบ่ว่าจัก
นี่ครับ นี่เห็นบ่ ยกร่อง ยกร่องมันทั่วไปนี่ละ แต่ว่าเฮาหยอดข้าวโพดใส่หม่องกลางครับผม แล้วก็เคลียร์ขี้ดินลงครับ ง่ายๆ ลูกหลานเอื้อยน้องมาซอยกันครับ บ่ทันแล้วดอก เดี๋ยวสิไปตำบักหุ่งถ่าเด้อแม่ ตำบักหุ่งใส่หัวหอยแซ่บๆ สิปลูกเด้อ สิปลูกเด้อ ฝนสิมาเด้อ ฟังเตรียมอันนี้พอ หัวหอยอยู่ไสแกะออก ปลาแดก ปลาร้า แป้งนัว กินข้าวปลามื้อนี้
แป้งนัวอยู่นี่ หัวหอยแกะเรียบร้อย
บักนาวมา
มะนาวหั่นไว้แบบ
มะนาวปาด
เฮาปาดไว้สาม
ยากหยัง ตำบักหุ่งซื่อ แป้งนัวใส่ลงไป
บักนาวเฮาปาด
ใส่หลายแซ่บหลายนะ
บีบเอาเด้อ
แค่นี้บ่ เออ พอละ
เอาอีกบ่
พอแล้ว
บักเขือ ว่าบักเขือหน่วยบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ปลาร้ามา
ปลาร้าอยู่นี่ น้ำปลา ผงนัวอยู่นี่ อย่าลืมผงนัวเลย
ใส่แล้ว
คนบอกนาว รู้ว่าแต่ตำส้ม ส้มบักหุ่งมันเอาไปบอกนาวว่า เออ เอามาเนี่ยนะ
อ๋อ ก็เฮาลืม
ยังอีก น้ำปลาร้า ทัพพีละลูก
ทัพพีเนี่ย
นัวๆ จวดๆ แซ่บๆ ได้อีก
น้ำตาลใส่บ่
บ่ใส่ดอก มันมีหมกปลา
น้ำปลา
น้ำปลา เอ็ม
คือมันจุดธูปบ่
จุดธูปยุงตัว ยุงหลาย
พอดีแล้ว
ฝีมือบ่ จางหน่อยนึง อีกหน่อยนึง
ใส่บักนาวเพิ่มอีกจังหน่อย
เอามาติล่ะ
นี่ก็บ่ค่อยคม
หัวหอยมา
หอยนี่
หัวหอยครับผม ใส่ พอ ใส่หลายโพดก็บ่ดี เอาไว้ก้อย
ต่อไปบักหุ่ง
บักหุ่ง แล้ว แล้วเด้ มาเด้อ
อาจารย์แล้วแล้ว
โอ้โห โอ้ บักหอยโดดหนี เนี่ย บักหอยมันโดดหนีมาหนึ่งนี่ สองสามตัว
แห้ง เออ บักแห้งเป็น
บักแห้ง กินบ่หัวหอย
บักแห้งอยู่ข้างหลังเนี่ย ไอ้ขี้ต้ม
แล้วมาใกล้บักแห้งบักฮ้อน เรียบร้อย
เนี่ย
ว่ามาเดี๋ยวบุญละก่อน
เอาอีก
กินบ่พี่น้อง เด้อ กินตำบักหุ่งนำกัน อยู่ป่าอยู่ดง อยู่ไฮ่อยู่สวน ตำใส่หัวหอยแซ่บๆครับ น้ำลายแตก อ้าย มาเถอะ มา มา กินข้าวก่อน เอามานี่ มานี่ สีเท่ยั่วๆ ท่านผู้ชม ถือไว้ นั่งดีๆแน่ล่ะ ถือไว้นี่
บอกว่านั่งดีๆแน่ อัน
นั่งดีๆ เดี๋ยวคลิปพ่อคือได้ 100 ล้านวิววะ ว่าดิ
บ่แม่นเขา บ่แม่นเบิ่ง
บ่ได้แท้เขาเห็นของดี แต่แซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อ
เดี๋ยวเขาก็สิถามว่าหัวหอยอันใดล่ะบ้า
แล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยว
มา อาจารย์
อยู่บ้านเฮาพุ่นละ
มันตัวใหญ่กว่านั่นที่เปียวก็ลุง
โฟร์แมนห้าง โฟร์แมนห้างกินข้าวกับหยัง
โอ้ หลาย หลายอย่าง
มันคู่ก็มี
เจ๊ขาดแม่งบ่
ทอดปลา ตำบักหุ่ง นี่
หมกปลา
หมกหม้อ ย่าซ้อยกับลูกสาวไปหามาเมื่อวานครับผม มาเด้อ กินข้าวนำกัน
เถิบมาพี่เนี่ย
แซ่บๆ
เนี่ยหมกปลา
เดี๋ยวอยู่
กินอะไรลูก
จาน
จานยังมีเลย มือเลย
ทอดไหมมันเนี่ย
ค่าจ้าง ค่าจ้างบ่มีเด้อ ค่าจ้างก็กินข้าวโพดนำกัน ให้กินข้าวโพดนำค่าจ้าง ของอีปุ้ย 5 โล
บีมัน
ต้นน้ำ 5 โล แบ่งกัน แบ่งกันกิน
ขึ้นแค่นั้นล่ะ
ขึ้นนะเนาะ เมล็ดพันธุ์ลงดิน บ่ได้ขาย ยังขี้น้อย ยังขี้หลายก็ต้องได้แหนแน่ล่ะ
ปลูกแล้วก็ดูแลแน่ล่ะ
เอาก็ดูแลละ มาลกหุ่นซอยแน่ล่ะ
ว่าแล้วก็ได้มาติ